กินกับโกครับผมบุกนครปฐมครับมีหลายคนแนะนำมาร้านนี้เป็นหนึ่งในสามที่คนแนะนำ inbox มามากที่สุดนั่นก็คือขนมจีนแกงป่าปลาดุกตาก้องซอยโรงสีวันนี้ถึงแล้วครับรสชาติจะเป็นไงตามมา แนะนำกันจังเลยเว้ยร้านนี้เว้ย
ผมดันด้นมาไกลตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี บอกเลยว่าถ้าไม่ใช่แกงป่าปลาดุกแล้วกูไม่มาเด็ดขาดเข้ามาภายในร้านทำไมคนเยอะจังวะพอเริ่มหาที่นั่งเหมาะๆดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรให้กินกันบ้างพอเข้ามาถึงหน้าร้านอย่างแรกต้องมาดูก่อนเลยว่าเขามีอะไรขายและที่เห็นอยู่ในหม้อนี้คือแกงป่าลูกชิ้นปลาเยาวราชโอ้โหและนี่คือแกงเขียวหวานไก่หม้อใหญ่ๆมาเต็มๆบวกกับตีนไก่ที่ให้มากันแบบจุกๆสุดท้ายเรารู้แล้วว่าเขาใช้น้ำเบสเดียวกันนี่เองครับเริ่มกันด้วยเมนูแรกแกงป่าลูกชิ้นปลาเยาวราชลูกใหญ่ๆต้องบอกว่าน้ำแกงป่าคุณเห็นใสๆแบบนี้แต่รสชาติดุเดือดเอาเรื่องนะครับไม่รอช้าสั่งแกงป่าปลาดุกมาอีกทีนึงนี่คือแกงป่าปลาดุกที่เขาให้ปลาดุกมาเป็นชิ้นๆทางร้านเขาจะใช้ปลาดุกอุยที่เป็นปลาดุกเลี้ยงโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นแต่ละชิ้นที่ได้เนื้อมาขอบอกเลยว่าเต็มปากเต็มคำอันนี้ขอบอกเลยว่าเข้าท่าว่าและต่อมาแกงป่าสันคอหมูต้องบอกเลยว่าเป็นเมนูที่เผ็ดและดุเดือดที่สุดของร้านแล้วแม้มีคนบอกก็บอยกินแบบนี้มันจะไม่เผ็ดยังไงมาพริกมาเป็นโดดโดดลูกๆไอเราพอมาวิเคราะห์กันได้ว่าทางร้านเขาเมื่อก่อนเนี่ยเขาเปิดโรงงานทำเส้นขนมจีนเองนะฮะก็พอเข้าใจได้ว่าลูกหลานรุ่นใหม่เขาทำการต่อยอดธุรกิจของทางบ้านส่วนนี้ก็คือน้ำเบดแกงป่าแต่ใส่ตีนไก่มาให้กินในส่วนตัวผมชอบนะฮะตีนไก่เขาตุ๋นมาแบบไม่เละเพราะฉะนั้นเวลาทานกับแกงป่าอันนี้ถือว่าไม่ผิดหวังเลยขอรับตั้งแต่กินมาเลยคือซัดแกงป่าไปหลายถ้วยแล้วถ้าจะให้มาสรุปนั่นก็คือน้ำเบดของเขาคือเบดเดียวกันขอพักแกงป่ามากินหมูทอดของทางร้านดีกว่าเขาบอกว่าร้านนี้ก็ทำหมูทอดมาได้อร่อยมากๆทางร้านเขาจะใช้เนื้อแดงผสมเมนูนี้ผมแนะนำว่าต้องทานตอนร้อนๆถึงจะอร่อยครับส่วนเมนูนี้สำหรับเด็กๆนั่นก็คือซี่โครงต้มเค็มเมนูนี้เวลามีน้องๆหนูๆมาก็จะได้กินได้และถ้วยต่อมานั่นก็คือแกงเขียวหวานไก่ที่เขาใส่เลือดด้วยโอ้โหเว้ยเฮ้ยความพิเศษของทางร้านเขาจะใช้ไก่ส่วนสะโพกเท่านั้นนะครับมาสับกันเองและก็ไม่รู้เป็นอะไรทำไมผมชอบแกงเขียวหวานไก่ที่ใส่เนื้อสะโพกเอามากๆฮะในส่วนตัวผมนะครับเป็นคนชอบทานอาหารรสจัดแม่ถ้ามันเผ็ดกว่านี้อีกหน่อยแล้วมันจะถูกใจโกบอยไปอีกอย่างและนี่คือน้ำพริกที่ให้เด็กๆไว้กินกันโอ้โหถั่วลิสงใส่มาอร่อยครับเพราะโดยปกติแล้วทางร้านเขาจะทำน้ำยาปลาช่อนนาเพื่อมากินกับเจ้าน้ำพริกแบบนี้ให้มันกลมกล่อมแต่วันนี้ทางร้านบอกว่าชาวบ้านไม่ได้จับปลาช่อนนามาให้เพราะฉะนั้นเลยไม่มีขายอันนี้เพิ่งรู้ว่าเขาอุดหนุนชาวบ้านคุณผู้ชมครับนี่คือชุดหางปลาดุกอุยราคา
มัน เม เพื่อ
ส สิบ บาทคุณเชื่อไหมเล่า แม่เจ้าเหวยหนึ่งที่เขาสับหางปลาดุกมาให้แบบครึ่งตัวอย่างนี้กันเลย เล่นขายแบบนี้มันไปเอากำลีกำไรตรงไหนวะเราไปฟังเจ้าของร้านฝากร้านกันดีกว่า
เปิดมาเข้าปีที่สองแล้วครับก่อนหน้านี้ทำโรงขนมจีนครับทางโรงขนมจีนมา ปีที่เจ็ดเข้าปีที่เจ็ดแล้วครับผมร้านนี้ต้องกินแกงป่าครับผมใช่ที่ขึ้นชื่อว่าแกงป่ากินได้ทุกเมนูเลยครับผม <laughs> ต้องการความแซ่บแนะนำแกงป่าเลยครับผมร้านเปิดเก้าโมงถึงบ่ายสามครับร้านหยุดทุกวันพุธครับ การเดินทางแนะนำให้ใช้เส้นหลักดีกว่าครับผมเปิดแมปมาแผนที่ตรงตรงร้านนะครับหมุดปักไว้ตรงร้านแต่แนะนำให้ให้มาเส้นหลักดีกว่าใครที่มาเที่ยวนครปฐมนะครับฝากอยากทานอาหารแซ่บๆแนะนำเลยครับร้านแกงป่าปลาดุกตาก้องนครปฐมครับรับรองได้รับความแซ่บแน่นอนครับผม
และทุกคนรู้ไหมครับ ทุกถ้วยที่ผมสั่งมาคือถ้วยละ ห้าสิบ บาทเท่านั้น ยกเว้นไอตัวหางปลาดุกนั้นคือราคาแค่ สามสิบ บาทครับ ส่วนขนมจีนแบบ หนึ่งกิโลในราคา ยี่สิบ บาทเท่านั้นก็อย่างที่บอกแหละเข้าใจเลยว่าทางร้านเขามีโรงงานผลิตขนมจีนเองจากหลังบ้าน เอาเป็นว่าใครที่อยากจะลิ้มลองแกงป่าปลาดุกแซ่บๆนะครับ ลองมาทานที่นี่ดู ปักหมุดให้แล้วเบอร์โทรก็มีให้แล้ววันนี้กินกับโกไปก่อน